นี่โอ้โหตัว <laughs> นี่ แต้มที่สามของวันนี้ครับผม จัดมินิสามเซนสีแดงครับผมนี่ตอนนี้ลูกหมุนเบอร์สี่ครับเอามาออกมา test โอเคครับผมเดี๋ยวปลด เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปลดปล่อยไปครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาครับคลิปนี้ออกมาตีปลาช่อนครับเป็นหมายข้างทางหมายแถวบ้านนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกครับเจอสถานการณ์โควิดครับผมพอดีคนละแวกบ้านเป็นผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกอยู่กักตัว ให้ปลอดภัยดีกว่าพอดีลูกยังเล็กอยู่ด้วย พอดีวันนี้ไม่มีคลิปลงช่องก็เลยออกมาถ่ายคลิป วันนี้ใช้มินิสามเซนครับแต่ว่าตัวนี้ผมจะเอาแบรนด์ ตัวลูกหมุนเบอร์สี่มาลอง test ดูนะว่าผลงานจะเป็นยังไงว่ามันจะดีกว่าเบอร์หกหรือไม่แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือมันระเบิดยากกว่าเบอร์หกครับ เพราะว่าก่อนที่จะวางขายแล้วผมจะเช็คให้ดีก่อนเลยว่าจะ test ให้เข้าที่ test ให้ดีที่สุดนะครับก่อนที่จะวางขายถึงจะราคาห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ อ่าส่วนเรื่องการเปิดขายนะครับขอยังไม่ได้เปิดขายนะครับช่วงนี้เพราะว่า รอกำหนดอีกสักพักหนึ่งรอ test test อีกสักพักหนึ่งครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ หมายข้างทางครับผมไป
ตรงนี้จะได้รู้ให้เขาพาไปด้วย
หมายเดียว อุ้ยอุ้ยตาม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  ตามตามเรื่อยๆหมายเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแวบคู่เอาดิ อุ้ยกัดกัดกัด อุ้ยกัดกัดกัด อยู่สิ <laughs> วางรุดเออ นี่ สองตัวเลยครับ เดี๋ยว นี่ครับสองตัวแล้วมินิสามเซนตัวนี้สีแดงของเบียร์สีเขียว เบียร์ตกบ่อนี้ผมตกบ่อนี้ โอเคผมฝากแล้วครับมินิ เลือดสาดเลย ตกก็ปล่อยครับผม ปล่อยกี่ตัวดูนะโชว์นี่ปล่อยสองตัวเลยครับ วันนี้เราไม่เอาปลากลับนะ อืม อุ้ยกัด อุ้ยกัด กัดอยู่นี่กัดอยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่กัดนะ มานี่มานี่ อ่า โอ้ย กัดไก่ด้วยอ่ะ ชุบ ไซส์กำลังสวยเลยครับ นี่ครับผม มินิสามเซนสีแดงครับผมลูกหมุนเบอร์ซี่ครับใช้งานได้ดีครับผม ยังไม่เป็นไรเลยนี่โดนมาสามตัวแล้วนี่ ไซส์ตัวนี้ไซส์สวยนะครับตีเข้าไปนู่นกัดนี่ ฝากด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปล่อยไว้นะครับ อืม ไซส์สวยๆเลย ไปมินิสามเซนนะครับผม ไปจะหาแต้มต่อไป